รายการสัญจรปลอดภัย Have a Safe Drive
ช่วงที่สองของรายการสัญจรปลอดภัยกับกรมการขนส่งทางบกมาติดตามสาระในการใช้รถใช้ถนนนะคะวันนี้เชิญชวนคุณผู้ฟังดูแลรักษาสภาพรถยนต์ของเราให้อยู่กับเราไปนานๆโดยเฉพาะการดูแลในเรื่องของสภาพรถและบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะเพื่อเป็นการป้องกันฝุ่นละอองหมอกควันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะลดค่าควันดำกันนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดเวลาหมั่นทำความสะอาดเครื่องกรองอากาศไม่ให้อุดตันตรวจสอบการทำงานของเครื่องยนต์เป็นประจำนะคะว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปรับแต่งหัวฉีดเพื่อให้ฉีดน้ำมันได้เป็นฝอยละอองละเอียดนะคะตรวจสอบทำความสะอาดระบบน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ปรับแต่งเครื่องยนต์เพิ่มเติมไม่บรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดแล้วก็การดับเครื่องยนต์เวลาที่เราจอดก็จะช่วยได้ค่ะบางทีเนี่ยเราจอดรถเพื่อที่จะไปซื้อของนะคะตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่อยู่ประจำรถอยู่แล้วก็คุณภรรยาหรือว่าคุณแฟนหรือคุณเพื่อนนะคะลงไปถ้าเราจอดนานก็ดับเครื่องเลยนะคะคุณผู้ฟังแล้วตัวเราก็อาจจะอยู่ในรถสักครู่นึงนะคะหรืออาจจะเดินออกมานอกรถก็ได้เพื่อเป็นการไม่ให้เกิดฝุ่นมลพิษต่างๆนะคะนี้เป็นแนวทางในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันค่ะปรับพฤติกรรมเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
รายการสัญจรปลอดภัย Have a Safe Drive.